กล้องป้าโทรศัพท์ป้าก็ ร้อนค่ะ โอ้ เอาไว้ในกระเป๋า ร้อนร้อนมากค่ะ ถ่ายคลิป บ่ได้เลยถ่ายได้นิดเดียว ก็ ดับไปซะดื้อๆจั่งซั้นอ๋อนี่ค่ะ นี่ล่ะสาวน้อยประแป้งต้นสาวน้อยประแป้ง งามค่ะงาม สาวน้อยประแป้งนั่น ต้นโกสน นี่สาวน้อยประแป้งสวยค่ะ สวยสวยมาก สวยมากค่ะ เฮา มาถ่ายเอา พวกใบก่อน แล้ว มีดอกอัน บานชื่นอยู่โอ๊ยบานชื่นก็งามค่ะแล้วนี่ก็สิเป็น ต้นไอ้ดอกไอ้นั่นน่ะดอกสีม่วงดอกอัญชันค่ะนี่ เป็นดอกอัญชันอัญชันก็เป็นเครือค่ะเป็นเครือขึ้น นี่ ดอกอัญชัน ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เด็กน้อยเกิดใหม่ ผมบ่มี ก็เอา ดอกอัญชันล่ะไปขยี้ขยี้ นี่ขยี้ใส่ ทาหัวเขาสิเป็นม่วงๆทีนี้ผมเขาจะดกเลย นี่คือดอกอัญชันค่ะ นี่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 ไหวติงอยู่นี่นี่ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชัน นี่ ดอกอัญชันค่ะ งาม งามหลาย เพิ่นสีม่วง นี่ นี่ ดอกอัญชันค่ะ นี่ นี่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  ไหวติงชูช่ออยู่นี่ค่ะ ดอกอัญชันเนาะค่ะ ประโยชน์เพิ่นน่ะใช้ได้หลายอย่างค่ะทาหัวเด็กน้อยเกิดใหม่เด็กน้อยก็ผมดกผมดำ เพราะได้กับลูกป้าแล้ว ลูกป้าเกิดมา <laughs> บ่มีผม ป้าก็เอานี่ล่ะทาให้คืออิคิวซังนี่คิ้วก็ทาหัวก็ทา คืออิคิวซังเลยค่ะ นั่นล่ะ แล้วบัดที่นี่ เฮาเอาไปต้มเป็นน้ำดอกอัญชันก็ได้เดะค่ะใส่น้ำตาลบีบบักนาวใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง อู้ยแซ่บค่ะ สิใส่กับนึ่งข้าวเหนียวเฮ็ดสีม่วง เป็นข้าวเหนียวสีอัญชันจั่งซี้ได้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังได้ คุณประโยชน์มากมายหลายอย่างค่ะดอกอัญชันเรา พี้ค่ะ เว้าพื้นป้าก็อยากได้เดะล่ะ ป้าก็อยากได้ค่ะ นี่ นี่ เบิ่งต้นโกสน นี่ โกสนค่ะ โกสน นี่ โกสนกับสาวน้อยประแป้ง เพิ่นปลูกใกล้กัน โอ้ งามค่ะ งาม โกสนสาวน้อยประแป้ง สวยค่ะ เป็นไม้ที่สวยอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ งามหลาย งามค่ะ มีคนบอกป้าว่า ป้า เขาเว้าให้ฟังว่าเขาเฮ็ดรีสอร์ท เขาเฮ็ดรีสอร์ท ป้าก็เลยบอกว่า เออ ปลูกดอกไม้แบบหมู่เป็นดอกเป็นนั่น เขาว่า บ่ ปลูกดอกไม้ใบนี้ละ ใบมันจั่งค่อยงาม อ๋อ ป้าเข้าใจแล้ว ใบมันสวยค่ะ เฮาหา นี่ใบมันสวย ดอกมันก็คือมันก็เหี่ยว แล้วก็โรยราเนาะค่ะ แต่นี่มันสวยอยู่ตลอด ป้าเข้าใจ ป้าเข้าใจแล้ว แต่กี้ป้าก็บ่เข้าใจ นี่ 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 โกสน โกสนก็สวย สาวน้อยประแป้ง สาวน้อยประแป้งก็งามค่ะ แม่ ป้าจำได้ละ ตอนสมัยเป็นนักเรียน เรียนเกษตร ครูสอนให้หาดอกไม้ดอกหยังไปอยู่บ้าน ป้านั่นมีต้นโกสนกับสาวน้อยประแป้งนี่ล่ะ ป้าก็เอาไป แล้วอันนี้จะเป็นสับปะรดสีเด้อค่ะ นี่กำลังสิแตกดอกบ่ กำลังสิออกเป็นหน่วย นี่คือต้นสับปะรดสี นี่ ต้นสับปะรดสี แต่กี้ป้าก็บ่ฮู้ดอก ป้าไปอยู่สวนนงนุช โอ้ย พันธุ์ไม้เพิ่นหลายค่ะ สวนนงนุช พันธุ์ไม้เพิ่นหลาย ต้นสับปะรดสีก็มี หั่นล่ะ ป้าก็อยากได้ แต่ก็เอาบ่ได้ดอกค่ะ เพิ่นบ่ให้เอาออกมา นี่งาม อันนี้คือสิแม่น นี่ดอกหยัง คุณนายตื่นสายบ่ มันจั่งใด นี่ กำลังสิบาน กำลังสิแลแย้ม ดอกกำลังสิใหญ่ค่ะ แม่นบ่ ถ้าบ่แม่นป้าก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ป้าก็บ่ฮู้ เที่ยวหลังป้าก็สิไปหาข้อมูลถามเพิ่นผู้ฮู้มาให้ สิได้ฮู้ว่า เออ นี่มันคืออิหยัง อิหยัง ป้าก็เอาตามความเข้าใจของป้านี่ล่ะ ความเข้าใจความฮู้ของป้านี่ล่ะ ใส่ไปโลด <laughs> โอ้ ป้าก็บ่มีความรู้หลายทางนี้ แต่ถ้าเป็นอาหารนะ เว้ามาโลด ป้าฮู้ ป้าเข้าใจ เพราะป้าเฮ็ดงานอาหารมา 15 ปี ป้าเป็นกุ๊กตามโรงแรม ตามสวนอาหาร ตามคาเฟ่ ป้าอยู่มาหมด สนามกอล์ฟหมู่นี้ป้าก็เฮ็ดมาหมดแล้ว ป้าฮอดว่าป้าสิไปอยู่ต่างประเทศพู้นตั่ว แต่บัดทีนี้เกิดสงครามซัดดัมเกิดขึ้น ป้าก็เลยบ่ได้ไป ป้าก็เลยต้องหยุดการที่จะไป แล้วมึง อันนี้ดอกอิหยังก็บ่ฮู้ นี่งามค่ะ งาม สีม่วง คือต้นเข็มนี่ค่ะ สีม่วง สวยค่ะ สวย เป็นช่อ เป็นช่อ อุ้ย งามคักงามแน่ค่ะ สีม่วง นี่ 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 สีม่วง สวยค่ะ สวย สวยหลายค่ะ โอ้ เพิ่นปลูกจัดกลุ่มกันก็งาม อันนี้แม่นต้นอิหยังป้าก็จำชื่อบ่ได้ ต้นอันยี่โถ ป้าจำชื่อบ่ได้ นี่ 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 ต้นแค เพราะว่าตอนป้าเรียนเฮ็ดดอกไม้ดินนั่น ป้าก็ได้ฝึกได้เฮ็ดอยู่ ดอกไม้ดิน แต่ป้าจำชื่อบ่ได้ นี่เพิ่นกำลังสิเกิด กำลังสิเกิดดอก ทั้งต้นมีอยู่ดอกเดียว แล้วก็นี่ดอกตูมเพิ่นค่ะ